อันสะพานนี่ตรงไปนี่บ่จ้า
จ้า
สะพานแมันบ่ทางไหนทางนี้แมันบ่
จ้าแม่ต้องประสาน
สวัสดีครับผม ณัฐดนัย พานสำเร็จนะครับ เอ่อเป็นตัวแทนประธานกลุ่มแปรรูปผ้าบ้านกุดคองอำเภอดอนจานครับ ผลิตภัณฑ์เด่นๆของกลุ่มเรานะครับก็จะเป็นร่มนะครับร่มลายแพรวาแล้วก็ร่มผ้าขาวม้านะครับ ซึ่งร่มนี้ ไปได้ แรงบันดาลใจมาจากที่ว่าที่บ้านเรานะครับมีเขาสร้างสะพานสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านและ วัดนะครับวัดดอนเจ้าปู่นะครับเวลาเดินไปมันจะแดดนะครับบางคนก็ใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยบังร่มนะครับบัง บังแดดนะครับบางบางคนก็ใช้ร่มนะครับ ก็เลยมีความคิดว่า ผ้าขาวม้ากับร่มน่าจะมาอยู่รวมกันนะครับก็เลย เอามาตัดมาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าคลุมร่มก็เลยเป็นร่มแพรวาร่มผ้าขาวม้าผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝาก อำเภอดอนจานนะครับมีก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับ แล้วก็หลักๆเลยก็จะเป็นวัดพุทธสถานหลวงปู่ใหญ่นะครับแล้วก็สะพานบุญนะครับที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านแล้วก็วัดนะครับแล้วก็มีสินค้าโอท็อปหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอมือ แล้วก็ ร่มผ้าขาวม้าร่มผ้าแพรวานะครับซื้อเป็นของฝากก็ได้หรือว่าซื้อไปใช้เองก็ได้นะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับขอบคุณครับ